อ้าวสวัสดีครับ
ไอ้บ้านถลุงมันไม่เผาเลยที่มันตายมันไปจุดอ้อยข้างจุดไอ้ป่าข้างอ้อย
โอ้ดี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 นี่ขนม ครับ เขาท่าเลยเนาะนี่เนาะ อันนี้เป็นยังไงนี่
อันนั้นเป็นแผ่นเฉยๆธรรมดา
อ๋อจากเนื้อเดียวกันเนี่ยนะเอามาจากห่อหนึ่ง
เดี๋ยวกัน เอาน้ำตาลถ้าใส่สักอันใส่
น้ำตาลนี่ มันจะหวานหน่อยนี่
อันนี้มันธรรมดามันก็หวานอยู่นี่แหละ
อ๋อมันก็หวานเนาะเขาเรียกขนมอะไรครับนี่ ขนมแพนเค้กเนาะ พอแล้ว
เดี๋ยวใส่มากหลายมันหวานอยู่แล้ว
เดี๋ยวมันจะหวาน <laughs> เดี๋ยวจะหวาน นี่อยู่บ้านเราทำมาหากินได้งี้ก็ดีเท่าไหรครับ
10 บาท
10 บาทเองนะครับถูกมากเลยครับนี่ ขอบคุณมากครับ ผู้ใหญ่นะครับนี่ผู้ใหญ่ นยงผู้ใหญ่นยงมาขายขนมนะครับ เป็นอาชีพเสริมดีมากเลยครับนี่ เต๋านี่แพงไหมครับนี่
3-4 พันละมั้งนั่น
โอ้ผมว่าแพงนะดีนะยังราคานี่แต่ก่อนคงจะหลาย รวมๆหมื่นเลยแหละนี่
ถึงก็ประมาณเดี๋ยวนี้มันสิแพงกว่า
นะ มันจะแพงกว่านี่
แต่ก่อนมันมีของ
ต้องมีเตานะครับเนี่ยต้องมีเตา ขนมก็ด้านนี้เลยครับขนม
ได้อะไรไปละ
ได้หลายอย่างนู้นไปฝากก็ว่าถือไม่ไหวแล้ว <laughs> หลายอย่าง เดี๋ยวหาอะไรไปให้คนแก่สัก อย่างหนึ่งแกงคนแก่ แกงคนแก่ หัวมันครับ เป็นมันอะไรก็ไม่รู้นี่หัวมัน มัน นี่ก็ ย่างอยู่ด้านนอกเลยนะครับ โอ้คึกคักมากเลยครับคึกคักมาก คึกคัก ลูกโป่งนะครับมีลูกโป่ง
เห็นไหมใส่ยาเล็บ
ครับสวัสดีครับใช่ครับผม
ไอ้แล้ว
ก็มาซื้อแกงซื้ออะไรให้คนแก่นุ่นวางฝากไว้ ครับ เสียเบี้ยวครับวันนี้เสียเป็นไงเสีย
สวัสดี
ครับ
เอาด้วยแหละ
ถ้าเสียมหารวยแล้ว
204
จะได้ดูว่ามีเลขอะไรมั่ง